คนปกติเนี่ยรู้จักกันก็จะเป็นสถานที่ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้มีบริการนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะหมายถึงสถานที่ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะเป็นสถานที่นั้นๆเลย สามารถซื้อออนไลน์ได้ขายออนไลน์ได้ ส่วน ตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ มี ลักษณะสำคัญ 5 ประการดังนี้นะคะ 1. ผู้ซื้อผู้ขายมีจำนวนมาก ตลาดแข่งขันสมบูรณ์มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมาก และราคาก็ยังถูกกำหนดไว้แล้ว 2. นะคะ ลักษณะสินค้าหรือราคาสินค้าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน ด้วยการที่ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยเป็นตลาดที่เปิดเสรีทำให้มีการ ซื้อขายกันเหมือนกันมาก เช่น พวกข้าว ข้าวโพด หรือผลไม้เนี่ยราคาก็แทบไม่ต่างกันเลย คุณภาพคล้ายๆกัน 3 นะคะ ผู้ผลิตรายเก่าสามารถล้มเลิกกิจการได้ง่าย และผู้ผลิตรายใหม่สามารถเข้ามาทำกิจการได้ง่าย เมื่อผู้ผลิตรายเก่าเนี่ยเห็นว่า ธุรกิจของเขามัน มีเยอะแล้วแถมกำไรก็ได้น้อย เขาก็พักกิจการไม่ก็ล้มเลิกเลย แต่ถ้ากิจการของเขาเนี่ย มันดีแถมร้านค้ายังเปิดน้อยมาก ก็จะมีผู้ผลิตรายใหม่เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ และมีการแข่งขันกันระหว่างผู้ผลิตรายเก่าและผู้ผลิตรายใหม่ค่ะ
ไม่มึงอย่าคิดไปเองกูก็ปกติของกู
4 นะคะ สินค้า และปัจจัยการโยกย้ายไปยังภูมิภาคต่างๆ ราคาของสินค้า และราคาของ เครื่องมือ มันจะมีการไม่แตกต่างกันมากในภูมิภาคอื่น 5 ข้อมูลของตลาดที่สามารถเปิดเผยทั่วไปได้ก็ยังมีเช่นพวกราคาของสินค้า คุณภาพของสินค้าว่าดีหรือไม่ดี ค่ะหมดแล้วจ้ะ
ยาวจังเลยอ่ะ
ไปค่ะคุณกรณ์ค่ะไปค่ะ
อืม แป๊บนึงนะจ๊ะ จริงจังไอ้ไฟ
ยังไม่ ไป นี่มาแล้วค่ะ
มา ไปงานนี้เลยนะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิ
ต้องสวัสดีด้วยเหรอคะ
นี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่รู้ กูนั่งก้มหน้าอยู่นั่งก้มหน้าอยู่
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวขอแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
อืม
อืมจ้า เหนื่อย
อะไรนะ
เหนื่อยมาก
อ้าวเลย
เฮ้ยท่านถ่ายจริงเหรอ
ผม อืม สวัสดีท่านผู้ชมกันนะเออ
สวัสดีค่ะ
โคตรดัง
จะต้องแนะนำตัวไหมอ่ะ
อืมไม่ต้องเอาแค่หัวข้อเรื่องพอ
นี่เราก็จะมาอธิบายในหัวข้อเรื่องการตลาดนะคะ <laughs> คำว่าตลาดตลาดหมายถึงสถานที่ที่ให้บริการในการซื้อการขายให้กับเราค่ะเช่นแบบว่าเราไปเดินตลาดเขาก็จะให้บริการเรากับการขาย ตลาดมีลักษณะเด่นมี5ลักษณะเด่นๆเลยนะคะ1คือมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากมาย2สินค้าแต่ละชนิดอะมีลักษณะที่เหมือนกันค่ะ3ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาสามารถล้มเลิกกิจการของเขาได้4การผลิตสินค้าหรือเจ้าของผู้ประกอบการที่หนูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ค่ะเขาสามารถย้ายสินค้าของตัวเองไปทำถิ่นฐานที่อื่นได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคส่วนต่างๆ
แต่ไล่อยู่ แต่ไล่อยู่
5ก็คือ
เวลาที่
5คือปัจจัยต่างๆนะคะเราสามารถเปิดเผยข้อมูลของสินค้าได้เช่นเปิดเผย ราคา เปิดเผยคุณภาพของสินค้าค่ะ
อืม
จบแล้วค่ะ
ก็บอกโอ้ยไวแท้
แม่มัน
ค่ะ
อืม มา
ความหมายของตลาดนะคะ ตลาดโดยทั่วไปคือสถานที่ใดๆก็ตามที่มีผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ ตลาดทางเศรษฐศาสตร์นะคะคือ
ให้กำลังใจกันตามงานการหน่อย
กิจการที่ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถ มีกิจการร่วมกันได้ ตลาด ที่มีการแข่งขันสูงนะคะ มีห้าประเภทคือหนึ่ง หนึ่งอะไรวะ การผลิตอะไรวะ
นะคะ ยืมได้ไหม ได้
โอ้ยล้างสมองอะข้อหนึ่งคืออะไรวะ อ๋อหนึ่งที่คือการที่มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากค่ะสองคือผู้ผลิตสามารถเลิกล้มกิจการได้สามคือ การที่สินค้า มีลักษณะเหมือนกันทุกประการค่ะสี่
จากไรเหรอ
อะไรวะสี่คือ ผู้ผลิต เอ้ยสี่คือผลผลิตสามารถโยกย้ายไปภูมิภาคต่างๆได้ห้าคือตลาด ไม่ ตลาดเปิดเผยข้อมูลได้ค่ะ
ขอสินค้าและปัจจัยที่โยกย้ายได้ครับ มีเขาทำไมก็ต้องโยกย้ายได้เพราะอะไรครับ
ก็จะทำให้ ถ้าเราโยกย้ายได้มันก็จะทำมันเหมือนการที่เราโยกย้ายข้อมูลแล้วทำให้ที่อื่นเขามีสินค้าเหมือนตลาดของเราปะ ใช่ไหมจ๊ะ ไม่รู้อ่ะ
ก็เช่นการแบบว่าอันนี้ไงส่งแบบสินค้าไปในที่ต่างๆ
ใช่จัน ถ้าเราเป็นผู้ผลิตเราส่งสินค้าจากบริษัทเนี่ยเราก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศ
เหมือนจีนอ่ะส่งมาให้เราขายอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือการโยกย้ายไปภูมิภาคต่างๆ
เพื่อทำให้สินค้านั้นเป็นไง
เพื่อทำให้สินค้ามีพอ สำหรับ ผู้บริโภคค่ะ
20นะ
ตายแล้วมั่งไอ้เหี้ย แม่งมาถามกูว่า
เออช่างเถอะไปไปก่อน ความหมายของตลาดนะคะ ตลาดในความหมายทั่วไปนะคะหมายถึง การ ซื้อขายและบริการทั่วไปค่ะ ส่วนตลาดใน ส่วนตลาด <laughs> ส่วนตลาดใน ทางเศรษฐศาสตร์นะคะหมายถึง กิจกรรมซื้อขายและบริการระหว่าง
จานไลฟ์สดเหรอ
ผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ ประเภท ประเภท เอาประเภทของตลาดนะคะ
ตลาดนัด แข่งขันสมบูรณ์นะคะ มีลักษณะ5ประการดังนี้ค่ะ 1ผู้ซื้อและผู้ขายมีจำนวนมากค่ะ ในตลาดนัดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ จะมีผู้ซื้อและผู้ขายเป็นจำนวนมากค่ะ 2นะคะ สินค้าที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ในตลาดนัดสุขสันต์แข่งขันสมบูรณ์นะคะ มักจะมี สินค้าที่ คุณภาพเหมือนกันจน ทำให้แยกไม่ได้ค่ะ สามสามนะคะ สามนะคะ ผู้ผลิต สามารถเลิกล้มกิจการได้อย่างง่าย และ จะมีผู้ผลิตรายใหม่เข้ามาได้ง่ายค่ะ
เช่น
แล้ว
เช่นนะ มี
อาจารย์จะเพิ่งหนูขอพูดให้จบก่อน
ตัวอย่างไหม <chuckles>
<laughs> แล้วผู้ผลิตรายใหม่ จะเข้ามาผลิต สินค้าแข่งกับ ผู้ผลิตรายเดิมค่ะ สี่นะคะ สินค้าและปัจจัย การผลิต สินค้าและปัจจัยการผลิตนะ จะสามารถส่ง ออกไปยัง ภูมิภาคต่างๆได้ค่ะ จะทำให้สินค้า จะทำให้สินค้านะคะ มี ผู้บริโภคมาก ห้านะคะ ข้อมูล เดี๋ยวขอคิดก่อนนะจ๊ะ
เอาครูไม่ไล่มันไป ครูไม่ไล่มันไป
มันดีกว่าคนก่อนที่มันไม่มาด้วย
ข้อมูลตลาด ที่เป็น ข้อมูลตลาดทั่วไปนะคะ เช่น คุณภาพราคาค่ะ
ใช่เหรอ
แล้ว
เหรอ
มีใครดูบ้างไหมเนี่ยจ๊ะดีแล้วดีแล้วไม่มีใครดู
เขาดูย้อนหลังกันตอนนี้หมดเลย
ฮะดูย้อนหลัง
อืม
อุ้ยอุ้ยแต่หนูไปดูย้อนหลังตรงนี้เลย
อืม มาเลยครับ
ความหมายของตลาดนะครับความหมายของตลาดโดยทั่วไปแล้วเป็นสถานที่ที่ซื้อขายสินค้าได้ อย่างสะดวกสบายและมีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายส่วนตลาดสินค้า
ไม่อย่างแล้ว
ทางด้านเศรษฐกิจนะครับเป็นตลาดที่สามารถซื้อขายได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงเหตุผลต่างๆได้เลย ตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะครับคือเป็นเอ้ยขออภัยครับตลาดแข่งขันสมบูรณ์แบ่งออกเป็น5 ประการได้ดังนี้1
หืม เออมีหลาย
เป็นสถานที่ที่มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากแถมยังมีเพิ่มขึ้นมากมายมีสินค้าและของใช้ต่างๆให้เลือกอย่างมากมาย2สินค้าในตลาดนั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาที่คล้ายคลึงกันจนแทบไม่เห็นต่าง
ยูทูบ Unif
3ผู้ก่อกิจการหรือผู้ทำกิจการสามารถล้มเลิกได้อย่างง่ายดาย
ไม่ขึ้นมา
นะครับ และผู้ค้ารายใหม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้โดยง่าย 4นะครับ
มาโชว์ให้เพื่อนๆดู
สินค้าสามารถโยกย้ายออกไปยังภูมิภาคต่างๆได้อย่างง่ายดาย และบริการขนส่งยังมีคุณภาพที่คล้ายคลึงกันกับประเทศของเราอีกด้วย 5. ความลับของตลาดนะครับสามารถเปิดเผยได้โดยทั่วไปเช่นราคาคุณภาพและสินค้าต่างๆครับขอบคุณครับ หน้าหนึ่งคือไม่ใช่หน้านี้
แต่เขาสามารถกลับมาดูทีหลังได้เลย หมดได้ยัง แล้วนะโอเค